ต่อร้านที่สมเลยเนาะพี่ๆเนาะวันนี้ก็ที่ตลาดเขียวร้านที่3ต่อเลยจ้าก็ร้านนี้อาจจะไม่ได้พูดเยอะค่ะพี่ๆเพราะว่าก็ลายที่มีอยู่ก็ไม่ต่างจากร้านร้านที่ผ่านมาเหมือนกันค่ะเพียงแต่ว่าเออบางทีในในเรื่องของ ลายหรือว่าการย้อมสีธรรมชาติก็เหมือนกันอะไรก็เหมือนกันแต่ว่าอยู่ที่พี่ๆชมแล้วจะถูกใจไหมคะอย่างเงี้ยค่ะจะถูกใจผืนไหนก็จะมีทั้งย้อมสีธรรมชาตินะคะย้อมสีเคมีแล้วก็ทอแบบ6ตะกอเม็ดพริกไทย6ตะกออา่าลายลูกแก้วอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าร้านนี้จะมีาลายพญานาคอะค่ะที่ที่จะไม่ได้ไม่ได้เขียนไม่ได้เขียนทองค่ะก็ลายนี้ก็จะขายอยู่ประมาณเห็นเห็นอยู่ประมาณสามผืนนะคะพี่ๆก็ถ้าสนใจก็ลองลองดูก่อนค่ะว่าลายพญานาคผืนไหนที่พี่ๆสนใจก็บอกบอกแจ็คค่ะแล้วเดี๋ยวแจ็คจะถามรายละเอียดกับพี่เขาว่าว่ายังไงอะค่ะนะคะ,นะคะ ก็จะมีทั้งผ้าเอ่อสรงนะคะผ้าผ้าลายโบราณนะคะซึ่งจะมีทั้งผ้าสรงผ้าสักคู่ผ้าอะไรหลายๆ,ๆแบบที่เป็นลายของทางสุรินเดิมเก่าแก่นะคะก็มีการทุกร้านค่ะแล้วก็จะมีทั้งผ้าไหมบ้านพุ่งยืนเหมือนกันค่ะแล้วก็ไหมจุนเหมือนกันค่ะก็อยู่ที่แบบนะคะยังไงก็พี่พี่ชมชมแต่ละแบบอะคะ่ะมีทั้ง อ๋อลืมบอกค่ะมีทั้งลายนกยุงนะคะลายนกยุงที่เป็น8ตะกอค่ะพี่ๆลายนกยุงสีน้ําเงินแล้วก็เป็นสีออกออกเป็นสีน้ําตาลอ่อนนะคะนะคะก็ลองชมดูนะคะพี่ๆจ้ะเปิดถูกใจนะคะแล้วก็ทักถ่ายจากได้นะคะแต่ก็อาจจะไม่ได้ไม่ไดออ้อธิบายพี่ๆมากแล้วล่ะเพราะว่าพี่ๆคงอยากจะชมอย่างเพลิพลนแล้วกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่ๆเดี๋ยวชมจากนี้ไปจนจบคลิปเลยนะคะแต่ละผืนแต่ละผืนเลยค่ะนะคะแล้วก็ขอให้พี่ๆทุกๆคนนะคะมีความสุขนะคะสําหรับคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมรอชมคลิปต่อไปอีกนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ